ตอนคู่แข่งก็คือเจ้าชายคาซึเนะจ้า
คุณฮานาโซโนะ
ฮะ เย้ย
ตาย
เกิดอะไรขึ้น
อะไร
คารินจัง
ขอโทษไม่มีอะไรแล้วค่ะ
นี่แล้วกันทำไมต้องโกรธด้วยล่ะ ฮะหรือว่าเกี่ยวกับจูบเมื่อวันก่อนนะฮะ
เย้ย
แค่ทักทายธรรมดาธรรมดาเอง หรือว่าเป็นจูบแรกของเธอล่ะ
เย้ย
โอ้ยดังพวก
มิจี้บ้าเอ้ย
เอ๊ะ แล้วคาซึเนะคุงล่ะฮะ
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับคาซึเนะคุงด้วยเล่า
จริงด้วยสิเนอะ
นี่มิจี้ ในรูปนั้นน่ะศาสตราจารย์คุโจจริงๆใช่ไหม
เอ๊ะ
ฮิเมกะจังกับคาซึเนะคุงเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ก็เลยอาจทำให้คุณพ่อดูคล้ายกันไปด้วยนะ แต่ว่ารูปนั้นน่ะ มันเหมือนกับรูปพ่อแม่ของฉันด้วยนะ
ชั่วโมงว่างวันนี้ คิดว่าน่าจะกำหนดการประกวดของโรงเรียนเรานะ
ใช่ใช่ นี่เป็นโปรแกรมการประกวดของโรงเรียนฉันคิดมาให้แล้วสุดยอดเหมือนละครเลย
เอ้ยไม่เลวแฮะเรื่องแบบไหนอะ
ฮะ
มิยงละครแห่งรักจ้า นานมาแล้ว มีเจ้าชายอยู่สององค์วันหนึ่งองค์พี่หันไปทางกระจก พร้อมกับถามกระจกว่ากระจกเอ๋ย ใครรูปงามที่สุดในปฐพี อ๋อแน่นอน ก็เจ้าชายองค์น้องนะสิ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าชายองค์พี่รู้สึกกริ้วมาก เลยไปถางหญ้าบนภูเขาส่วนเจ้าชายองค์น้องก็ไปซักผ้าที่แม่น้ำ ขณะที่เจ้าชายองค์น้องกำลังซักผ้าอยู่นั้น ก็ได้เห็นแอปเปิ้ลมีพิษ ลอยตุ๊บป่องมาตามน้ำ แล้วเจ้าหญิงแสนสวย ก็โผล่ออกมาจากในแอปเปิ้ลนั่น เจ้าชายองค์น้องกับภูตเจ็ดตนจึงร่วมกันกำจัดเจ้าชายองค์พี่ แล้วอภิเษกกับเจ้าหญิงอย่างมีความสุขน่ายินดีน่ายินดี
เยอะ
ไง ทั้งมหัศจรรย์ผลึกและซาบซึ้งใจใช่ไหม
เอ๊ะ เรื่องคนในตระกูลแข่งกันเองเหรอ
คนที่เล่นบทเจ้าชายกับเจ้าหญิงก็น่าจะเป็นคุโจคุงกับคุฮานาโซโนะนะ
เอาอะไรมาพูดนะมิเจ้
คนงี่เง่าน่ะหุบปากไปเลย
เย้ย คือว่า
เย้ย
เราก็ยังไม่รู้ว่าบทที่มิยงเขียนจะได้รับเลือกหรือเปล่านะ <laughs> นี่คาสึเนะคุง
อะไรเอ่ะ
ช่วยเล่าเรื่องนั้นให้ฟังต่อจะได้ไหมล่ะฮะ
เรื่องนั้นเหรอ อย่างน้อย ก็เป็นผลกระทบของแหวนปริศนา ที่อยู่กับคิริกะน่ะ
คาสึเนะคุงรู้อะไรบางอย่างใช่ไหม
ไม่นี่ ตอนนั้นสติฉันเองก็เลือนรางเต็มทีแล้ว
ฉันน่ะจูบกับคุณฮานาโซโนะไปแล้ว
ฮะ
ตอนที่คาสึเนะคุงหมดสติช่วงที่กำลังหลับน่ะ
ก็แล้วทำไมล่ะ
เอ้าไม่โกรธเหรอ
เขาจะทำอะไรก็ไม่เกี่ยวกับฉันนี่นะ
<laughs> แสดงว่าโกรธจริงแฮะเอ้ย
เฮ้ยฉันไม่ได้โกรธนะไฟ
กลับมาแล้ว
คารินจังกลับมาแล้วเหรอ
ฮะ อ๋อนกตัวนั้นน่ะคาสึเนะคงเลี้ยงเอาไว้เองเหรอ
น่ารักนะ
เธอกำลังคิดว่า มันน่ากินมากกว่าละมั้ง
อ้าวใครจะไปคิดขนาดนั้นล่ะชัก รู้ทันอีก
ถ้าแมวนั่นน่ะทำอะไรนกฉันแล้วก็รับรองว่ามันไม่รอดแน่
รับรองว่าไม่ทำอะไรหรอกนะ
หรือว่าตอนนี้คาซึเนะคุงกำลังอารมณ์ไม่ดีสุดๆอะ คารินจัง กลับมาแล้วเหรอ มาแล้วจ้า กลิ่นอะไรอะหอมจังเลย กำลังอบเค้กน่ะ เค้กเหรอ เค้กทอฟฟี่ เพื่อให้คาซึเนะจังน่ะแจ่มใสแล้วก็ร่าเริงเหมือนเดิมยังไงล่ะ
เออ
ฮิเมกะจังยอดไปเลย นึกถึงคาซึเนะคุงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ช่วยดูเค้กให้ทีนะจ๊ะ คาซึเนะคุงจริงๆแล้วชอบฮิเมกะจังหรือเปล่านะ เรื่องของเราที่บอกกับมิจี้ ก็ไม่เป็นความจริงซะด้วยสิ
เรื่องนี้จิคิโอรินะ เป็นความจริงอย่างนั้น มาจ้องอะไรอยู่ได้เรา
อ้าวแล้วคาซึเนะคุงล่ะ รูปถ่ายนั่นน่ะ เหมือนคาซึเนะคุงจะรู้อะไรบางอย่าง
เจ้านิชิคิโอริดูไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่เลย แล้วยายคารินจริงจังหรือเปล่านะ
นี่
เอ๊ะ
เอ๊ะ อะไรเหรอคาซึเนะคุง
เธอก็ว่ามาก่อนสิ
ไม่เป็นไรพูดมาเลย
นิชิคิโอริน่ะ
นี่จี้น่ะ
อะไรกันเนี่ยเธอก็จะบอกเรื่องนิชิคิโอริเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
คาซึเนะคุงด้วย
โทษทีนะตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะฟังเรื่องแบบนั้นหรอก
งั้นก็เล่าของคาซึเนะคุงก็ได้นี่
ไม่ต้องแล้วนะ
เดี๋ยวสิทำไมล่ะ
ตื้อจังเลยอ่ะ
อ้าว
โอ้ เอ้ย เฮ้ย เป็นไงมั่งอะคาริน
คาซึเนะ คุง
อ๋อ
งี่เง่า คาซึเนะคุงเนี่ยมีอะไรก็ไม่ยอมพูดแบบนี้เป็นประจำเลย เอาแต่เก็บไว้ตามลำพังคนเดียวเรื่องเมื่อเช้าก็เหมือนกัน ฉันไม่ได้ดูปุ๊บก็รู้ว่าเป็นนิสัยเหมือนอย่างที่เมกะดูออกนี่ เพราะอย่างนั้น นายก็ต้องเป็นคนบอกฉันสิ
นิสัยเหรอ เมื่อเช้าเนี่ยเธอเห็นด้วยเหรอ ขอโทษนะ ฉัน
เอ๊ะ คือ
คนอย่างเธอจะไปรู้อะไรเล่า
ฮะ มีอะไรกันหรอกเหรอเธอทั้งคู่น่ะ อะไรกันเล่าคาซึเนะคุงงี่เง่า
กลับมาแล้ว พี่
คิริกะ ไปค้างที่อื่นมาเหรอ
ค้างที่อื่นเหรอ
เปล่านะไม่ใช่แบบนั้น
แหวนวงนั้นตกในสวนสาธารณะ นายใช้มันใช่ไหม
อ๋อ
เอานะ วันนี้ฮิเมกะก็ร่าเริงดีอะนะ
อ๋อ
เพราะงั้นวันนี้ ก็เลยไม่อยากเถียงกับนายน่ะ
อ๋อนี่มัน
บทละครของโรงเรียนเราที่มีคนส่งมาชิงน่ะความประทับใจที่หาไม่ได้ง่ายๆอยู่นี่แล้ว
เอ๊ะ
ฟังนะคิริกะการที่พี่น้องทะเลาะกันเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โง่เง่าแล้วก็ยังน่าสมเพชทุกอย่างถูกเขียนไว้ในนี้หมดแล้ว
เออรู้แล้วล่ะพี่ ไว้มีเวลาแล้วจะอ่านนะ
อ่านเดี๋ยวนี้สิอ่านตรงนี้เลยนะ
เออ มิยงละครแห่งรักเหรอ
คู่นี้เป็นอะไรไปนะ
ก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
เรื่องใหญ่แล้ว
เออ
เหลือเชื่อเลยเหลือเชื่อบทที่ไม่ยอมส่งไปถูกเลือกให้เป็นละครโรงเรียนด้วยล่ะทุกๆคน
โอ้ยอดไปเลยมิยอง เมื่อได้รับเลือกแล้วบทตัวเอกก็ต้องเป็นคาซึเนะคุงกับคารินจังบทเจ้าชายซึ่งเป็นคู่ ของคุณฮานาโซโนะน่ะฉันอยากจะเป็นคนแสดงนะ
เอ๊ะ
ฉันว่าตัวเองเหมาะสมกับคาซึเนะคุงนะคู่ของคุณฮานาโซโนะน่ะ
นิชิคิโอริคงเป็นพระเอกเหรอ
บทเจ้าชายน่ะเป็นข่าวคุจะคุงนอกจากนี้
พวกเราคาสเนส
ไม่ยอมรับหรอก
ไม่ยอมรับหรอก
ถึงจะมาบอกฉันก็เถอะ
ไม่นะคนที่เหมาะกับบทเจ้าชายก็คือท่านมิจิรุต่างหาก
ฮะ
ใครกัน พวกเรา
ผู้คุ้มครองท่านมิจิโร่ กลุ่มองครักษ์
ในนามของ
มิจิเรียน นี่มันกลุ่มอะไรกันอีกล่ะ
ถ้างั้น ฉันน่ะรับบทเจ้าชายตัวร้ายนะ แล้วก็บทคู่ของฉันก็คือ ฮิเมกะ
เอ๊ะ
เฮ้ยแต่ในบทไม่มีคู่กับเจ้าชายตัวร้ายนะ
งั้นก็แต่งเพิ่มสิ
แล้วกัน
คือเจ้าคงเป็นตัวร้ายบางทีบทนี้อาจจะดีกว่าที่คิด
เต็มที่นะคุณฮานาโซโนะ
เราจะเป็นศัตรูกับพวกนายจนกว่าละครจะปิดฉาก
เอ๋
อะไรกันน่ะฉุนแล้วนะ ถ้าในเมื่อต้องการอย่างนั้นน่ะเฮ้ยทางฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันล่ะ ฉันคือเจ้าหญิงแอปเปิลพีชที่ถือกำเนิดจากแอปเปิลพีช
กระจกเอ๋ยกระจก บอกข้าเถิดใครรูปงามที่สุดในปัตภี
เยี่ยมไปเลยทั้งสองคน
เอ๊ะ นิจิคิโอริคุงเป็นอะไรอะเอาเปล่าคือว่าเอ้ย
นิจี้ ท่องจำบทได้แม่นหรือเปล่า
จำได้สิจำได้แม่นเลย
งั้นก็ว่ามาสิ
เออเออเออ ทำไมองค์หญิงงดงามเช่นนี้
อะไรกันเนี่ย
ขอโทษ
จะเอาใจพึ่งของพวกนี้ตลอดไปไม่ได้นะ เล่นท่องบทเป็นนกแก้วนกขุนทองได้ยังไงกันเล่าต้องใช้ใจสิใจนะแต่พูดจากใจไม่ใช่บทไม่อย่างนั้นเล่นให้ตายคนดูก็ไม่ประทับใจหรอกนะยะ
แต่วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันซ้อมนะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยคนไม่ทุ่มเทอย่างนายน่ะละครก็ต้องเล่นไม่รอนานหรอกเข้าใจไหมแต่บ้า
ไม่เข้าใจเท่าไหร่
แต่ทรงพลังน่าดูเลยเนาะ
ไม่ยอม ฉันไม่ยอมเด็ดขาดแมลงปอแดงตัวน้อยก็ขอของงอจ้ากองเขียวขอของเขียวจ้า เราไม่มีทางยอมแพ้คาซึเนะคุงหรอก
แต่งตัวสวยดีนะ
เรียบร้อยหรือยังฉากก็เรียบร้อยแล้วนะเตรียมตัว
รอนานแล้วนี่
เหมือนยังขาดอะไรอยู่แฮะ
เหรอ เข้ากันดีออก
ทุกคนประธานนักเรียนแวะมาดูด้วยล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ อะไรกันเนี่ย นี่ห้องของคุโจเองหรอกเหรอ
งั้นแปลว่าคารินจังก็คง
คุณฮานาโซโนะเข้าฉากแล้ว
นี่ฟังนะพรุ่งนี้ต้องแสดงแล้วนายจะต้องทุ่มเทให้เต็มที่เลยนะ
เต็มที่อยู่แล้วล่ะ
สวัสดีคารินจัง
ฮะ
เมื่อตอนนั้นน่ะขอบใจนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หมอดีนี่นะองค์หญิง
ขอบคุณมากค่ะ
ละครล่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ซ้อมเต็มที่ทุกวันค่ะ ฟอร์มกำลังดีเลยค่ะ
คาซึเนะคุงให้ประธานนักเรียนดูหน่อยสิ
ไม่อะนะ
นิดๆหน่อยๆเองนะ
ท่านพี่เจ้าค่ะ
หน่อยนะปล่อยนะ
ไม่นะ หม่อมฉันน่ะ รู้สึกเป็นห่วงท่านพี่เจ้าค่ะ ว้าว
อย่าต่อสู้กับอนุชาเลยนะคะ
สมกับเป็นคู่นี้ ฉันเข้ากันดีแท้แต่ว่าฉันนี่สิ ฉันเฝ้าหวังว่าจะได้อยู่เคียงข้างท่านมาตลอดเลยแหละค่ะ
เจ้าหญิงแอปเปิลพีช
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะรุ่นพี่
เยี่ยมมากเยี่ยมมากจริงๆแต่ว่า
ฉันน่ะ ชอบรุ่นพี่ ที่เป็นแบบนั้น
แต่ว่าเป็นเพราะฉันได้เห็นตัวจริงของคารินจังมาแล้วหรือเปล่านะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะ
ฮะ
พรุ่งนี้เราจะรอดูแล้วกัน ใช่ไหมพี่ นะ
นี่เรา จะแพ้พวกคาสึเนะคุงหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ
ประธานนักเรียนดีใจมากเลยนะ พรุ่งนี้แสดงให้ได้อย่างนี้นะคุณฮานาโซโนะ คุณฮานาโซโนะ แมลงปอแดงตัวน้อย
นี่มิจี้
ถ้างั้นเธอจะไปซักผ้าที่แม่น้ำนะ
เจ้าหญิงอย่างฉันน่ะของปลอมเหรอ
ฮะ <laughs> นึกว่าจะพูดอะไรซะอีกนะ
ไม่เห็นจะน่าขำเลยอ่ะ รุ่นพี่ บอกว่าฉันเล่นละครแล้วไม่เหมือนของจริงอ่ะ คงยังมีข้อบกพร่องอยู่ แต่ฉันก็พยายามเต็มที่แล้วนะ
ไม่เหมือนของจริงงั้นเหรอ พูดง่ายๆก็คือ พวกเราเน่ะทำตัวไม่เหมือนคนที่รักกันใช่ไหมล่ะ จริงๆก็เป็นอย่างนั้นไม่ต้องสังเกตก็รู้ แต่ว่า พวกคาสเนะคุงดูเหมือนจริงนะ พูดถึงละครน่ะ บางครั้งการแสดง ก็ทำให้ดูเหมือนเป็นจริงได้ไม่ยากเหมือนกันนะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะ
ฮะ
ทำไมน้ำตาไหลล่ะ ทำไมถึงได้เจ็บใจแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอก
มิจี้
ต้องทำได้สิ ถ้ามีความรู้สึกนั้นแล้วก็ เพียงแต่ตอนแสดงจริงลองปันใจ ให้ฉันสักนิดแทนที่จะเป็นเขาได้แล้วก็นะ
เอ๊ะเขาเหรอ
<laughs>
ไม่เข้าใจมิจี้เลยอะ
ฮะ
ตั้งแต่จูบแบบสายฟ้าแลบวันนั้นอะ แล้ววันนี้ก็พูดจาน่าเชื่อถือ เป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูกันแน่
ฉันเพียงแต่ อยากทำให้ความปรารถนาของศาสตราจารย์คุโจเป็นจริงก็แค่นั้นเองอะนะ
เอ๊ะ
พรุ่งนี้เต็มที่เลยนะ
อะอืม
อ๋อถ้าแสดงบทคนรักไม่เนียนแล้วก็ จากนี้ไปเราลองคบกันดูไหมล่ะ
เธอจ้านะ กลับมาแล้ว คารินจัง กลับมาช้าจังเลยนะ อ๋อ ขอโทษนะ กับข้าวน่ะ เสร็จแล้วนะ ซาชิมิน่ะ งั้นฉัน เข้านอนก่อนนะ อ้าวนอนแล้วเหรอ ฝากบอกคาซึเนะจังว่า กินข้าวด้วยนะ ถ้างั้น ไปนอนก่อนนะ ฮิเมกะจังคงจะเพลียมากเลยสินะ คาซึเนะคุง คาซึเนะคุง
อย่าเข้ามานะอย่านะ
โธ่มันแรงหรอกเหรอ
เอ้ยเจ้าบ้านั่นนะมาได้จังหวะตอนฉันขยับไม่ได้พอดี
แต่ว่าไปนายทำอะไรเนี่ยโดนหนังสือทับเหรอ
ก็ไม่ได้อยากให้มันทับซะหน่อยนี่ กำลังค้นทั่วๆนะ เรื่องที่เกี่ยวกับ นิชิคิโอริ
มิจี้เหรอ
เจ้านิชิคิโอริ
เดี๋ยวก่อน คาซึเนะคุงอาจจะกำลังเลว่ามิจี้เป็นมิตรหรือศัตรูใช่ไหม ส่วนฉันน่ะ
ต้องทำได้แน่
มิจี้คงไม่ใช่คนเลวอะไรหรอก
ฉันก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
เอ๊ะ
ฉันคิดอยู่ว่าเจ้านี่มันน่าจะเป็นพวกเดียวกับเรา ประมาณนั้นนะ
เอ๊ะเอ๊ะแต่ว่า
ดูสิเจ้าเนี่ย ไม่มีแววเป็นศัตรูเลยที่เขามาจับคู่กับเธอก็เพื่อสังเกตการเท่านั้นนะ
เอ๊ะ อย่างนั้นเองเหรอ ขอโทษนะฉันเอาแต่หาเรื่องทะเลาะ ฉันเห็นคาซึเนะคุงมุ่งมั่นกับละครซะขนาดนั้นน่ะ
เอ๊ะมุ่งมั่นสิก็เพราะว่าเป็นศัตรูกับเธอนี่
ว่าไงนะ
<laughs>
ฮะ
เวลาอยู่ตามลำพัง ฉันจะเผลอคิดแต่เรื่องร้ายๆตลอด รู้สึกสิ้นหวังเลยล่ะ แต่พอได้หยอกเล่นกับเธอแบบเด็กๆแล้ว ฉันก็ รู้สึกว่า
คาซึเนะคุง เทพแห่งแหวนคารินตอนต่อไปเวทีแห่งรักไม่เคยรั้งรอ นิยมละครแห่งรักใกล้จะเปิดม่านแล้วชักจะรู้สึกปวดท้องขึ้นมาซะแล้วสิปวดโกรกๆเลยนะเนี่ย